อ่ามาที่เรื่องแปลกที่จังหวัดภูเก็ตหน่อย บอกว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้มันก็มีนะฮะ กลายเป็นข่าวขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ คือ หนุ่มคนนึงเนี่ยเขาก็มีบ้านอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ
ตั้งนานตั้งสี่ปีนะครับเป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ากลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหมีคนมาอยู่แทนไอ้คนที่มาอยู่แทนก็ไม่ใช่ใครนะฮะ บ้านข้างๆ
อืม
อาศัยว่าเออหลังนี้เนี่ยไม่มีเจ้าของมาดูแล
อืม
ช่วยอยู่นะครับ
ใช่ก็เลยไปช่วยอยู่แล้วก็ไปทำบ้านเขาเละเทะเลย
อ้าว
นะฮะ กลับมาถึงนี่เจ้าของบ้านนี่ตกใจเลยครับถ่ายภาพลงใน เฟซบุ๊ค นี่นะฮะคุณผู้ชมครับสภาพบ้านเขานี่นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยถูกข้างบ้านเนี่ยถือวิสาสะเนี่ยเข้ามาอาศัยนะฮะด้วยการตัดกุญแจบ้านคือเขาใส่กุญแจนะฮะ
อืม ค่ะ
ตัดกุญแจบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่ นี่ครับแล้วก็ขนเข้าของเนี่ยมาอยู่มาทำครัวกินโอ้โหยังกับเป็นบ้านตัวเอง
ไอ้ลายที่กำแพงนี่คือไม่ใช่ของเก่าใช่ไหมคะ?
ครับ คือ ก็คนที่ข้างบ้านมาเขียนไว้ทำบ้านเขาเลอะเทอะนะครับแล้วก็ดูสิฮะ
โอ้โฮ อะไรนี่
นี่ อยู่แล้วก็ไม่เก็บกวาดให้เขาเนี่ยทำบ้านเขาเลอะเทอะพังไปหมด
สกปรกไปหมดเลย คือขึ้นไปถึงชั้น
เสียหาย
สอง ด้วยเนาะโอ้โฮ
คืออยู่เหมือนบ้านตัวเองเลยคุณตาล นี่ดูสิฮะ
เฮ้ย แล้วกำแพงเขียนทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลยอะ
ครับ แล้วก็มีการพ่วงไฟนะครับพ่วงไฟจากบ้านของของตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เอ่อเพื่อให้ใช้ไฟได้
โอ้
ครับ
นี่นะครับ ก็เห็นบอกว่ามีสภาพบ้านเนี่ยเสียหายหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศปั๊มน้ำก็หายนะครับเหตุการณ์เกิดแถวแถวป่าตองจังหวัดภูเก็ต
โอ้โฮ
อันนี้เขียนอะไรเนี่ยเต็มไปหมด
ค่ะ บันทึกเหรอเออ
เออมีนัดด้วยครับ
เออ
เป็นวันเดือนปี
เออ ครับ
อ๋อ
ได้เหรอ เขียนบันทึกที่ฝาบ้านคนอื่นเนี่ย
เออ
<chuckles>
เขียนแบบนี้เลยนะ
เออมีอย่าลงอย่าลืมอันนู้นอันนี้ด้วยนะครับ
แหม ครับ อะไรปิดตำนานอะไรอะปิดตำนานป่าตอง
ครับ อา
อ๋อ
อืม
อ๋อจะไปงานเหรอครับ?
นี่นะฮะ <laughs> เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยออพอมาเห็นเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค เนี่ยบอกว่าเนี่ย คือจะไปถามข้างบ้านปรากฏข้างบ้านก็หลบหน้าไม่ยอมออกมาเคลียร์ครับให้เมียเนี่ยมารับหน้าแทนนะครับ เจ้าของบ้านพยายามเเข้าไปตามตัว เเจ้าของบ้านข้างๆนี่นะครับปรากฏว่า มีลูกเขยที่เป็นเจ้าของรถสีดำขับเข้ามาจอดตอนแรกไม่ยอมลงมาเจรจา แต่พอดีมีจดหมายมาส่งถึงเจอตัวตอนแรกก็ไม่ยังไม่อยากแจ้งความเห็นว่าอีกฝ่ายก็มีลูกหลายคนลูกยังเล็ก อยากให้จบที่การพูดคุยต่อรองเจรจากันนะครับอยากจะให้โอกาส แต่ปรากฏพอสอบถามแล้วก็มีแบบโยนกันไปโยนกันมาสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่รับไม่รับผิดชอบ ทางเจ้าของบ้านก็เลยต้องไปแจ้งความเอาผิดนะครับเนื่องจากว่าให้โอกาสมาถึงสามวันเขาบอกแบบนี้นี่นะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณไบร์ท โดยบอกว่า ตัวเองเนี่ยมีบ้านหลังนี้แหละครับแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจก็เลยจำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่มานานสี่ปีแต่ก็มีการฝากคนข้างบ้านไว้ให้ช่วยดูแลนะครับช่วงนี้ตัวเองกลับไปที่ภูเก็ตจึงแวะไปดูบ้านพบว่าภายในบ้านมีอุปกรณ์เครื่องครัวรวมทั้งมีรถเนี่ยจอดอยู่
อืม
ถามคนข้างบ้านก็ไม่มีใครบอกนอกจากนี้มีการใช้ลักษณะก็คือพ่วงสายไฟจากข้างบ้านเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับแล้วก็บ้านเขาก็เละเทะไปหมดมีการเขียนฝาผนัง
ค่ะ
จากการสำรวจในตัวบ้านนี่นะครับก็ ก็ได้รับความเสียหายนะครับ จากนั้นก็สอบถามป้าข้างบ้านซึ่งก็ยอมรับว่าลุง ที่เคยสนิท แล้วมามีปัญหากันภายหลังเนี่ยได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าป้าเนี่ยก็ติดต่อมาบอกว่าจะชดใช้ความเสียหายให้เอาเดี๋ยวลองฟังเจ้าของบ้านหลังนี้หน่อยครับ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเออเมื่อก่อนผมเคยเคยทะเลาะกับ ลุงที่อยู่ข้างบ้านมาก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเขาขับ วินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านผม แล้วคือเหมือนเคยไหว้วานเขาแบบช่วยเพราะเมื่อก่อนเหมือนจะสนิทกันมีแล้วก็ก็คอยคอยดูให้อะไรเงี้ยให้เงินไปสี่พันเพื่อไปต่อมิของมิเตอร์น้ำมาต่อน้ำแต่ว่าแกชิ่งไป แกไม่ยอมไปจ่ายค่ามัดจำอะไรเงี้ย ผมก็เลยทะเลาะกับแกแล้วทีนี้ป้าก็คอยรับหน้าคอย คอยมาใช้คืนให้ผมก็เลยไปถามป้าแกว่าเออป้ารู้ไหมว่าใครมาอยู่ทีแรกป้าก็บ่ายเบี่ยงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ จนกระทั่งแบบเออป้าแกก็ค่อยบอกมาบอกอ๋อเนี่ยลุงเขาเข้าไปอยู่เองอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
นี่นะครับ เออแล้วเข้าไปอยู่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะโดยที่เจ้าของบ้านเนี่ยไม่รู้
ค่ะ
อันนี้เขาก็เรียกว่าอาจจะเข้าข่ายบุกรุกได้เนี่ยนะ
แล้วไปทำทรัพย์สิน
ครับ
ครับ
เขาเสียหายนี่ดูห้องน้ำ
อืม
ครับ
ห้องท่าชักโครกพังหมดของหายด้วยนะอันเนี้ยเรื่องใหญ่
อืม ครับ
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยทางคุณไบร์ทเนี่ยบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ป่าตองข้อหาบุกรุกและทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับเพราะมีแอร์หายไปสองเครื่องปั๊มน้ำอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ที่ห้องน้ำเสียหาย แล้วก็ที่บ้านก็มีร่องรอยนะความเสียหายมีการเคลื่อนย้ายเตียงมีการเขียนผนังอย่างที่เห็นโอ้โหดูสิฮะ
เออ
เออ
เดี๋ยวนะครับต่อ
เขาล็อกประตูบ้านด้วยนะ
ต่อไฟจากบ้านตัวเองเข้ามาบ้านเขา
ใช่
อืม
เข้ามาใช้ แล้วแอร์หายได้ไงครับ
ก็ไม่ทราบไม่รู้เอาไป
เออ <chuckles>
เอาไปหมุนหมุนเงินก่อนหรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ
เออนี่นะครับ
ล็อกแอร์ก็ด้วยนะครับ เออ
โอ้ยตาย
โอ้โหนี่
ปวดใจนะเป็นเจ้าของบ้านกลับมาเจออย่างนี้
ครับ
ครับ
โอ้
สี่ปีไม่ได้ไม่ได้มาเจอบ้านตัวเองกลับมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว
อืม
โอ้โห
แล้วเดิมเคยสนิทกันด้วยอะ
ครับ
ครับ
ทำกันได้ลงคอ
เออ